ครับในช่วงมีพิธีกรรมฉลองชัยนี้ การปิดแผ่นทองหลวงปู่กับพระธรรมกายนะครับก็ให้งดก่อนนะครับ หลังจากที่ทางเมเสร็จเรียบร้อยค่อยมานะครับ ปิดแผ่นทองหรือเวียนประทักษิณกันนะครับตอนนี้เอาบุญฉลองชัยกันก่อนนะครับ ขณะนี้ท่านประธานสงฆ์คือ พระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมวิเทศ มาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว นมัสการพระคุณเจ้า เรียนเชิญท่านสาธุชน ผู้มีบุญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์ และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ทบทวนโอวาท วันฉลองชัยชิตังเม วันส่งท้ายปีเก่า สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวาระโอกาสส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นี้ พวกเราได้มาเพิ่มเติมความบริสุทธิ์ และความเต็มเปี่ยมของชีวิต ด้วยการสร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกัน เป็นผู้ที่ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต และในปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ เราจะต้องสั่งสมบุญกันให้เต็มที่ เริ่มทำความดีกันตั้งแต่ต้นปีเพิ่มเติมความบริสุทธิ์เข้าไปในตัว ขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปให้หมดสิ้น อย่างนี้จึงจะเป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่ที่สมบูรณ์ ก่อให้เกิดสิริมงคลขึ้นกับตัวของตัวเองอย่างแท้จริง
สาธุ
หนึ่งปีที่ผ่านมานั้น เราได้ตั้งใจว่าจะสั่งสมบุญกันให้ได้ทุกวัน หลายท่านก็ทำได้สำเร็จ สมหวังดังใจปรารถนา เมื่อถึงวันสิ้นปีคือวันนี้ ก็จะมีความปีติเบิกบานใจอย่างเปี่ยมล้น เพราะได้ทำบุญทุกทุกบุญ แล้วก็ได้ทำทุกทุกวัน ไม่เคยขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว
สาธุ
หลายท่านก็ทำเกือบสำเร็จ และให้ตั้งใจกันใหม่ว่า ปีใหม่นี้จะทำให้ได้ครบถ้วนบริบูรณ์ เหมือนอย่างเพื่อนสหธรรมิก หรือพี่น้องร่วมวงบุญของเราที่ทำได้อย่างสมบูรณ์ เป็นแบบอย่างที่ดีงามต่อมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ที่ได้ทำบุญทั้งบุญประจำวัน ประจำสัปดาห์ ประจำเดือน ประจำปี แล้วก็ประจำเทศกาลในวาระพิเศษต่างๆ นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอนุโมทนา
สาธุ
แล้วก็น่าปีติภาคภูมิใจว่า เราได้ใช้เวลาตลอดปีที่ผ่านมา อย่างมีคุณค่า สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา เราจะมีความปลื้มปิติเป็นรางวัล ชนิดที่เงินทองหาซื้อไม่ได้ ไม่ว่าจะรวยกี่หมื่นล้านแสนล้านก็ตาม ก็แลกกับความปลื้มในคราวนี้ไม่ได้เลย ความปลื้มนี่แหละ จะทำให้บุญของเราทับทวี ดวงบุญในตัวก็จะขยาย แล้วก็จะไปเชื่อมกับบุญเก่าที่เราได้ทำ ผ่านมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ตั้งแต่ปฐมชาติเรื่อยมาเลย จนกระทั่งถึงปัจจุบันชาตินี้ แล้วก็จะบันดาลความสุขความสำเร็จให้บังเกิดขึ้นกับเราได้ อย่างเป็นอัศจรรย์เลยทีเดียว
สาธุ
พวกเราอย่าลืมว่า ทุกลมหายใจ เรากำลังใช้บุญเก่าอยู่ ดังนั้น ปีใหม่นี้ เราก็ต้องทำความดีให้ได้ทุกทุกวัน แล้วก็ทำให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม ให้ใช้วันเวลาให้คุ้มค่า เพราะ เรามีเวลาอยู่อย่างจำกัดในโลกนี้ เราต้องฉลาดในการชิงช่วง เอาเวลามาสร้างบารมี ทำให้ถูกวัตถุประสงค์ของชีวิต ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยาก ชีวิตในสังสารวัฏที่ผิดพลาดไปแล้ว กว่าจะกลับหวนคืนมาเป็นมนุษย์อีกนั้นยาก แล้วที่ยากหนักเข้าไปกว่านั้นอีกคือ เกิดมาแล้ว ได้พบพระพุทธศาสนา มีกุศลศรัทธา ได้ยิน ได้ฟัง ได้ปฏิบัติธรรม กระทั่งได้เข้าถึงธรรม มันยากขึ้นไปตามลำดับ แต่ตอนนี้ เราเป็นผู้มีบุญ เราจึงได้ในสิ่งที่ได้มาโดยยากเหล่านั้น เพราะฉะนั้น ต้องรีบใช้เวลาก่อนที่ทุกอย่างจะกลายไปเป็นอดีต ที่แก้ไขไม่ได้ ด้วยการทุ่มเทสร้างบารมีให้เต็มที่
สาธุ
บัดนี้ วันเวลาได้เวียนมาบรรจบ ครบรอบปีแล้ว กำลังก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ ซึ่งเป็นศักราชแห่งความสว่างไสว หลวงพ่อขอเปิดศักราชใหม่ ให้ปีนี้เป็นปีแห่งการสร้างบารมี ที่เราจะเคียงกันไปสู่ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ ให้ลูกทุกคน สมความปรารถนาในทุกสิ่ง และให้เป็นปีที่ดีที่สุด ที่ลูกทุกคน และชาวโลกทั้งหลาย จะได้เข้าถึงพระธรรมกาย
สาธุ
ใครมาสวดมนต์ข้ามปีขอให้รวย
สาธุ
ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาสวดมนต์ข้ามปี เป็นสิริมงคลวัตตะ วัตตะสิริ
สาธุ
แม้เราจะมีชีวิตเวียนว่ายตายเกิดก็ช่างมัน แต่เวียนว่ายตายเกิดแบบเศรษฐีเป็นเศรษฐีอมตะ
สาธุ
แม้จะอยู่ในวัฏฏะก็รวย
สาธุ
รวยอมตะ
สาธุ
วัฏฏะรวย
สาธุ
และในวันนี้ เราก็ได้ทิ้งภารกิจเครื่องกังวลทั้งหลาย เพื่อมาแสวงหาบุญใหญ่ ด้วยการมาสวดธรรมจักรจนถึงเป้า เนื่องในวาระโอกาสส่งท้ายปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และต้อนรับปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เสียงระฆังทองระฆังธรรมจึงดังขึ้น หกสิบเก้า ครั้ง
สาธุ
ขอเชิญผู้แทนคณะสงฆ์ ย่ำระฆังณบัดนี้
สาธุ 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 สาธุ
ชยันโต โพ ทิยามูเล สักยานัง นันทิวัฒโน เอวังตวัง วิชโย โห หิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก สีเส ปทวิโป คะเล อภิเส เกสัพพพุทธานัง อาคาป โต ปโม ทติสุนัข ตังสุมังคลังสุป ภาตังสุพุทธิตังสุขโน สุโมโห โต จะสุยิทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทะขินังปะทะขินังมโนกรรมังปณิทิเต ปะทะ ขินาปะทะขินานิกตวะ นาลพันต เท ปะทะขิเน
สาธุ ต่อไปเราก็มา
วันเวลาผ่านไป ใจของเรายิ่งงดงาม ด้วยบุญที่เราสร้าง ที่ทำที่ผ่านพ้นไป และในวันนี้วันนี้ จะจูงมือเธอให้เข้ามา ร่วมกันสร้างบุญญาด้วยกันในปีใหม่นี้
ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน
ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวัน
จากนี้ตลอดไป
วันเวลาที่ผ่านไป ใจของเรายิ่งงดงาม ด้วยบุญที่เราสร้าง ที่ทำที่ผ่านพ้นไป และในวันดีวันนี้ จะจูงมือเธอให้เข้ามา ร่วมกันสร้างบุญญาด้วยกันในปีใหม่นี้
ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน
ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวัน
จากนี้ตลอดไป
ปิดงบบุญของชีวิต
ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน
ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวัน
จากนี้ตลอดไป
ปิดงบบุญของชีวิต
ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน
ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พ บทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวัน
จากนี้ตลอดไป วันเวลาที่ผ่านไป ใจของเรายิ่งงดงาม ด้วยบุญที่เราสร้าง ที่ทำที่ผ่านพ้นไป และในวันดีวันนี้ จะจูงมือเธอให้เข้ามา ร่วมกันสร้างบุญญาด้วยกันในปีใหม่นี้ ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวันจากนี้ตลอดไป ในวันดีวันนี้ จะจูงมือเธอให้เข้ามา ร่วมกันสร้างบุญญาด้วยกันในปีใหม่นี้ ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวัน ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดภา ยใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวันจากนี้ตลอดไป และในวันดีวันนี้ จะจูงมือเธอให้เข้ามา ร่วมกันสร้างบุญญาด้วยกันในปีใหม่นี้ ปิดมาบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวันจากนี้ตลอดไป